เยี่ยมเลย
อ่ะมา
ของพี่ขอบัฟด้วย
อะไร
คอนเสิร์ตที่จะมีพรุ่งนี้ 5 6 7 8 พักได้ ยังไม่พักค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเขาซ้อมกันอยู่
โอ
ซ้อม้กันอยู่ต้องมีการนับท่าเต้นไง
ใช่
ต้องมานับ step 8 5 6 7 8 เริ่มได้นะคะเราไปดูการซ้อมกันดีกว่า
5 6 7 8 อ่า
เดี๋ยวเราเมาส์กันให้ฟังตามภาพเลยแล้วกันนะคะ ก็ ซ้อมกันที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะจ๊ะจำเป็นจะต้องใช้พื้นที่กว้างมากเพราะว่าศิลปินขึ้นกันเต็มเลยนะคะ
อืม อืม
เต็มแน่นโหยแออัดไปด้วยเด็กๆในบ้านเดอะสตาร์กันนะคะ ตั้งแต่รุ่น 5 มาจนถึงรุ่น 8 ใครเป็นใครจับตาดูให้ดี พี่ดิวน้องนดนะคะ
ไมค์ที่เขาใช้ร้องเนี่ยเป็นไมค์แบบ
ไม่ลมค่ะ
ไมค์ลมมากนะ
ใช่แล้วนะคะ
มันลอยแบบว่ามันสุดยอดมากอ่ะ
คือเขาต้องซ้อมมือไว้ด้วยเพราะว่าวันจริงจะต้อืงถือไมค์จริงถ้าเกิดตอนซ้อมไม่ทำเป็นถือไมค์ลมไว้เนี่ย
อ ม จริงจริง
บางทีตอนจริงเราจะลืมเราไม่รู้ว่าจะเอามือ
ไว้ตรงไหน
ไว้ตรงไหนมาจับไมค์แล้วมันจะร้องได้ไหมไมค์มันจะอยู่กับปากไหมอะไรอย่างนี้
อ๋อไมค์มาจริงเลยนะ
ไมค์ต้องมานะคะ
อืมแต่ต้องบอกว่าเขาบอกว่าน้องๆซ้อมมันหนักมากอ่ะ
นี่น้องแกงส้ม หนักมาก
แต่ละคนนี่แบบโอ้โห
ใช่
อืมสุดยอดมากนี่อะไร
โอ้นี่เป็นแบบว่าเมื่อกี้แก๊งสาวๆเต้นกันนะคะ โอ้ปะกันหมดนะคะปะกันหมดเลยทีเดียว
5 6 7 8
คือ อ๋อ ดิฉันนึกว่าแทบจะไม่ต้องใช้แดนเซอร์แต่ใช้
วิต้องมีคุณ
เพราะว่าเด็กๆเนี่ยสามารถร้องได้เต้นได้หมดนะเด็กๆเราอ่ะ
ไม่ได้ถ้าร้อง
แต่เพื่อเสริมให้มันแน่นไงให้มันใหญ่บึ้มโห
ต้องแน่น
อลังการ
จริงเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ของพี่
อย่างนี้เลย ถูกต้องแล้วก็อย่าลืมนะคะวันนี้เราให้คุณผู้ชมนะคะได้ส่งข้อความให้กำลังใจเดอะสตาร์ที่คุณรักนะคะที่จะขึ้นคอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้ผ่านทาง
นะ
SMS รายการ 4242830 ได้เยอะๆเดี๋ยวเอาไปให้น้องเขาอ่านกัน
เลิศมาก
ถ้าน้อยๆเก็บไว้ให้ซออ่านคนเดียวนะคะคุณผู้ชม
โอ้ ยนะเพราะฉะนั้นส่งกันมากันเยอะๆนะ
แล้วฉะนั้นพรุ่งนี้ใครมีบัตรแล้วไปเจอกันนะคะ 5678 The Star in Concert ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
ได้เลยค่ะ
จ้า